เรื่องย่อละคร เจ้าพายุ หลังจากที่พายุติดคุกในเรือนจำนานถึง 5 ปี เขาถูกข้อหาปล้นรถขนเงินของธนาคารที่เขาเป็นพนักงานคุมเงินสด เมื่อได้รับการปล่อยตัวเป็นอิสระ เขาจึงต้องการพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตัวเอง เพราะเขาคาใจมาตลอดว่าไม่ได้เป็นคนปล้นเงิน แต่ถูกจัดฉากให้เป็นแพะรับบาป พายุไปรายงานตัวที่คุมประพฤติ โดยมีวีนัสเป็นคนดูแลในเรื่องนี้ พายุบอกว่าเขาต้องการรื้อคดีขึ้นมาใหม่ ทีแรกวีนัสก็เชื่อว่าพายุเป็นคนปล้น แต่พอได้ดูหลักฐานและเอกสารที่สั่งฟ้องแล้ว เธอจึงมั่นใจว่าพายุเป็นแพะในคดีนี้ เธอจึงรับปากที่จะให้พายุรื้อฟื้นคดีและช่วยพายุ เพราะในใจลึกๆเธอแอบชอบพายุ มาดจันทร์ ลูกสาวคนเดียวของนายวิวัฒน์ เจ้าของสัมปทานเหมืองทองที่นครสวรรค์ มาเบิกเงินที่ธนาคารแล้วถูกดักปล้น พายุผ่านมาพบเข้าพอดีจึงได้ช่วยเหลือเอาไว้ และจากไปด้วยไม่ได้แนะนำตัวว่าเป็นใคร สารวัตรกอบคุณ เป็นคนทำคดีนี้ เขารู้สึกหลงรักมาดจันทร์ตั้งแต่แรกเห็นทันที ทางด้านนายวิวัฒน์กำลังมีเรื่องกับนายมงคล นายกเทศมนตรี กับโดม ลูกชายหัวแก้วหัวแหวน เพราะมงคลต้องการจะฮุบสัมปทานเหมืองทองของวิวัฒน์ มงคลจึงทำให้ทุกอย่างเหมือนแย่งชิงมา ถึงแม้จะต้องฆ่าวิวัฒน์กับลูกสาวก็ตาม ภูผาติดคุกในฐานะฆ่าคนตายเพื่อปกป้องกำนันไผ่พ่อของตัวเอง ภูผาสู้คดีแต่แพ้ติดคุกเกือบ 5 ปี ในขณะที่อยู่ในคุก เขาพยายามทำดีและทำงานลดโทษ วันหนึ่งในขณะที่ภูผาออกไปทำงานลอกท่อ เขาพบเงินประมาณ 15 ล้านดอลลาร์ที่ถูกซุกซ่อนเอาไว้โดยบังเอิญ หลังจากนั้นอีก 7 วันเมื่อเขาพ้นโทษออกมาจึงได้ เอาเงินจำนวนนั้นไป พายุกลับมาหา สุพจน์ ที่บ้าน แต่สุพจน์ไม่ต้อนรับและไม่นับว่าเขาเป็นลูก เพราะเขามีปมในอดีตเกี่ยวกับนิ่ม แม่ของพายุที่ท้องก่อนที่จะมาอยู่กับเขา ซึ่งตอนนี้นิ่มก็ได้หนีกลับไปอยู่กับกำนันไผ่สามีเก่าที่กลายเป็นผู้ต้องหาคดีปล้นหลายคดี อิ่มจิต ภรรยาใหม่ของสุพจน์ เอ็นดูพายุเหมือนลูกคนหนึ่ง เพราะอิ่มจิตมีเอื้อมพร ลูกสาววัยเดียวกับพายุด้วย แต่เป็นลูกติดก่อนที่จะมาอยู่กินกับสุพจน์ เอื้อมพรกับพายุโตมาด้วยกัน และเธอก็รักพายุมาตั้งแต่เริ่มเป็นสาว แต่พายุคิดกับเอื้อมพรเป็นเหมือนน้องสาวเท่านั้น นี่เป็นเหตุผลหนึ่งที่สุพจน์เกลียดพายุ เพราะเขาต้องการที่จะเคลมเอื้อมพรเช่นกัน พายุ ไม่มีที่ไปจึงกลับไปพักอยู่กับ หมู่ลง เพื่อนรักที่เคยเป็นทหารมาด้วยกัน ที่ปากน้ำโพ พอดี กับที่สุพจน์มาเปิดบริษัทขนส่งทางน้ำที่นี่ โดยให้เอื้อมพรมาดูแลกิจการ พายุกับเอื้อมพรจึงได้พบกัน แต่ความสัมพันธ์ ยังเป็นแค่พี่น้องเช่นเดิม วิวัฒน์ไม่กลัวอิทธิพลของมงคล จึงทำให้มงคล ส่งจ่านนท์อดีตทหารหน่วยรบพิเศษที่ตั้งตน เป็นซุ้มมือปืนมาดักยิงวิวัฒน์ กับมาดจันทร์ แต่พายุกับหมู่ลงมาช่วยไว้ได้ทัน เพราะพายุช่วยมาดจันทร์ไว้ถึง2 ครั้ง วิวัฒน์จึงรับเข้ามาทำงานที่เหมือง พายุรู้ตัวว่าแอบรัก มาดจันทร์ แต่ก็ต้องเจียมตัวพอดี กอบคุณยาย มาประจำที่ปากน้ำโพ จึงเกิดความไม่พอใจที่เห็นพายุสนิทสนมกับม่านจันทร์ เขาจึงบอกความจริงกับวิวัฒน์ว่าพายุเคยเป็นคนที่ติดคุกมาก่อน พายุจึงตัดสินใจลาออกจากงานไป หลังจากนั้นอีกไม่นาน เหมืองของวิวัฒน์ก็ถูกปิดเพราะถูกเรียกร้อง ว่าปล่อยมลพิษ ลงแม่น้ำ ซึ่งที่จริงแล้วเป็นแผนร้ายของมงคล สุพจน์กับมงคล และโตม ร่วมมือกันขนของผิดกฎหมายจากทางภาคเหนือ เรื่องนี้เอื้อมพรแอบได้ยิน ทางด้านโตมรู้สึกชอบเอื้อมพรแต่เอื้อมพรไม่ชอบ โตมจึงให้พายุเข้ามาช่วย แต่ก็ทำได้แค่เพียง บางเวลาเท่านั้น แต่เธอก็รู้สึกว่า พายุชอบมาจัน แต่เธอก็ยังรักพายุไม่เสื่อมคลาย ภูผาเอาเงินที่พบบางส่วนมาฟอกที่ปากน้ำโพ จ่านนท์รู้ที่มาของเงินดีจึงพยายามจับภูผาเพื่อคาดคั้นหาเงินที่เหลือ แต่ภูผาหนีรอดไปได้ วินัทพบหลักฐานที่ส่งฟ้องพายุ เป็นหลักฐานเท็จ อีกทั้งยังมีกล้องวงจรปิดอีกหลายมุมที่ไม่ได้นำไปส่งสำนวนฟ้อง และคนที่ทำสำนวนฟ้องในขณะนั้นก็คือกอบคุณ ซึ่งมียศเป็นร้อยตำรวจเอก วินัทนำเรื่องนี้ไปบอกกับพายุ แล้วยังรู้ว่าจ่านนท์คือหนึ่งในคนที่ปล้นเงิน และยังสืบจนรู้ว่าคนที่อยู่เบื้องหลังทั้งหมดคือมงคลกับโตม พายุจึงต้องตามล่าภูผาเพื่อติดตามหาเงินที่เหลือ ภูผาหนีไปหากำนันไผ่ เพราะเขาเป็นลูกของกำนันไผ่กับนิ่ม ขณะเดียวกันพายุก็ตามไป แต่ตำรวจได้ล้อมจับกำนันไผ่ จ่านนท์ ตามไปสังเกตการณ์แล้ว ยิงนิ่มตาย พอพุ่งตัวเข้ามาช่วยพายุลูกชาย ทำให้ภูผาแค้นพายุมาก วิวัฒน์ตัดสินใจให้มาจันแต่งงานกับกอบคุณ มาจันจำยอมเพราะในใจต้องการช่วยพายุ เนื่องจากวินัทบอกกับเธอว่าสงสัยกอบคุณ จะเป็นคนที่อยู่เบื้องหลังการปล้นเงินด้วย มาจันยอมให้ พายุเข้าใจผิดก่อนที่มาจันเกือบเสียตัวให้กอบคุณ เพื่อหาหลักฐานช่วยพายุ แต่พายุก็มาช่วยเธอไว้ทัน เอื้อมพรแต่งงานกับโดมด้วยความเต็มใจ และด้วยความแค้นที่ถูก สุวัฒน์ข่มขืน เมื่อเธอแต่งงานกับโดมแล้ว เธอก็ได้ไปหาหลักฐานที่โดมกับมงคล บงการปล้นเงินเพื่อช่วยพายุ จนตัวเองถูกจับได้และถูก ฆ่าปิดปาก สุพจน์มาพบเข้าจึงถูกโดมฆ่าอีกคน โดยที่พายุมาช่วยไม่ทัน กำนันเปิดเผยความจริงให้พายุกับภูผารู้ว่าทั้งคู่เป็นพี่น้องกัน ทั้งสองคนจึงเลิกบาดหมางกันและหันมาจับมือกันเพื่อจบเรื่องทั้งหมด มาจันกำลังจะแต่งงานกับกอบคุณ พายุและภูผาพร้อมทั้งเพื่อนๆได้บุกเข้ามาชิงตัวมาจันกลางงานเนื่องจาก นอกจากนี้ความจริงยังไม่ถูกเปิดเผยว่าที่แท้กอบคุณเป็นลูกชายของมงคลแต่คนละแม่ กับโดม ผู้ที่อยู่เบื้องหลังการปล้นทั้งหมดคือมงคลในที่สุดมงคล โดม กอบคุณ และจ่านนท์ก็จบชีวิตลงหลังจากต่อสู้กับตำรวจ พายุล้างมลทินให้กับตัวเองได้สำเร็จ และได้ครองคู่กับม่านจันทร์ ส่วนภูผาก็ตัดสินใจคบหากับวีนัส และทุกคนก็ใช้ชีวิตกันอย่างมีความสุขตลอดไป